สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกๆท่านครับที่ติดตามแล้วก็รับชมช่องนะครับครูวิชัยสาขานะครับ สำหรับช่องสาระดีๆมีอะไรให้ ท่านผู้ชมได้เป็นเคล็ดลับความรู้นะครับถ้าท่านติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเรื่องของรีโมทนะจะ เห็นได้ว่านะครับรีโมทหรือเครื่องคิดเลขที่อยู่ตามบ้านเรือนนะครับที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเกิด นะเป็นจุดดำหรือหน้าจอดำนะครับนะเรามีวิธีแก้ไขนะครับถ้าเราไปซื้อใหม่ก็หลายตังค์นะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยอย่างรีโมทเนี่ย ของเครื่องปรับอากาศหรือแอร์บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นหลักพันนะครับถ้าของแท้ นะถ้าของเทียบก็ใช้ได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะการซ่อมบำรุงนะครับหรือการดูแลเรื่องของ รีโมทเนี่ยก็ทำให้เราลดต้นทุนได้ได้เยอะครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติ นะครับช่วงนี้ห่างหายไปนานนะครับไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ นะลงใน YouTube นะครับหรือทางช่องทางติดต่อนะครับ จนมี นะ YouTube ส่งข้อความมาว่าต้องมีการขยับแล้วนะนะหลายเดือนแล้วไม่ได้ทำวิดีโอลงก็วันนี้ ถือโอกาสนะครับวันนี้มานะทำวิดีโอให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับแล้วก็เป็นสาระดีๆนะครับ ครับสำหรับรีโมทตัวนี้เป็นรีโมทของไดกินนะครับนะมีจุดดำๆท่านผู้ชมเห็นไหมครับจุดตรงหน้าจอ นะครับทีนี้เราจะนะทำให้จุดดำๆตรงนี้มันหายไปทำอย่างไรนะครับ เสริมเนื่องจากนะครับที่เกิดเหตุอย่างนี้ก็คือฟิล์มนะที่ติดมาจากโรงงานนั้นหมดอายุ นะครับหรือนะครับเป็นคราบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการจัดการอย่างไรเรามาดูนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับนะพระเอกของเขาเลยก็คือเรื่องของแผ่นสติกเกอร์หรือแผ่นอลูมิเนียมอย่างนี้เนาะแผ่นสติกเกอร์ อันนี้แค่ผมซื้อมาตามร้านทุกอย่างยี่สิบหรือร้านทั่วไปนะสิบบาทนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสิบบาทแล้วก็คัตเตอร์นะคัตเตอร์มีคัตเตอร์นะครับแล้วก็ไขควงเนาะ ชุดไขควง นะชุดไขควง นะครับมี cotton bud นะครับนะก็เอาไว้ขัดนะครับอาจจะมีแปรงเก่าที่เราใช้แล้วนะครับนะเอานำมาไว้ปัด แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ที่จะใช้สำหรับขัดหรือนะครับ จะแนะนำให้เป็นถ้ามีน้ำมันลอนสันใช้น้ำมันลอนสันนะครับขัดคราบสติกเกอร์มันออกนะหรือไม่มีเราก็ใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนเราได้ครับก็คือแอลกอฮอล์นะครับเดี๋ยวมีวิธีการอย่างไรเรามาดูกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือกรรไกรกรรไกรไว้ตัดสติกเกอร์เนาะไว้ตัดสติกเกอร์นะครับอ่ะเรามาดูนะครับขั้นตอนแรกเราก็ทำการถอดนะครับนะแบตเตอรี่ออกก่อน นะถอดออกมาเลย อ่าถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับนะเก็บไว้ เสร็จแล้วเราก็มาสังเกตดูนะครับมันมีน็อตอยู่สามตัวนะครับเราก็ใช้ ไขควงขันนะครับน็อตสามตัวนี้ออกนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับน็อต สองนะครับ สามตัวนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำการแกะนะครับนะด้วยความระมัดระวังนะครับถ้ามันไม่ออกเราสามารถใช้ ไขควงแบนนะครับนะช่วยในการงัดได้นะครับ ก็ นะงัดดีๆนะครับ งัดดีๆ ค่อยๆนะแซะมันออกมานะครับ นะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเนี่ยมีล็อกเราก็ง้างล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ลงมานะถ้ามีแผ่นพลาสติกนะสล็อตก็สามารถงัดได้อย่างเงี้ยครับง่ายๆเห็นไหมครับ งัดออกข้างนึงแล้วครับเราก็ นะแล้วก็กลับมาดูอีกข้างนึงแล้วค่อย นะครับโยกโยกก็ออกละนะครับก็เรียบร้อยครับสำหรับการแกะนะแกะเรียบร้อยแล้วเราก็ นะเอาวางไว้เสร็จแล้วเรามาดูครับมันมีน็อตอีกสามตัวเราก็แกะออกนะครับท่านผู้ชม แกะออกเลยอันนี้แยก จริงๆน็อตมันเท่ากันนะครับ มิซูก็เหมือนกันนะครับรีโมทมิซูนี่ก็จะเป็นบ่อยนะครับ เมื่อสักครู่ผมซ่อมไปแล้วมิซูนะครับไม่ได้อัดวิดีโอไว้ นะครับแล้วก็ แกะออกครับมีขั้นตอนเหมือนกันนะครับรีโมทหรือเครื่องคิดเลขนะครับก็เราแกะออกมาในส่วนตรงนี้เนี่ยเราค่อยค่อยทำความสะอาดนะครับเราก็วางไว้ก่อนพอแกะออกมาจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับมีเมนบอร์ดกับหน้าจอในส่วนหน้าจอกับ นะแผ่นที่มันติดอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับมันจะเป็นแผ่นสื่อสารกันระหว่างหน้าจอกับเมนบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เราก็แกะเขาออกมานะครับ แกะเขาออกมานะฮะ แกะเขาออกมาถ้ามันหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับ แกะเขาออกมานะฮะ แกะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับแต่ถ้าฝั่งนี้มันไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องแกะออก นะเพราะว่ามันจะตรงตรงร่องของมันพอดีส่วนเมนบอร์ดเราก็เก็บไว้นะครับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับนะหรือเราจะถ้ามันหลุดออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับหลุดออกมาก็ใส่ที่หลังได้นะครับ มันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับมีล็อกของเขาพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามันหลุดออกมาข้างเดียวนะครับต่อให้มันติดอยู่ที่เมนบอร์ดหรือติดอยู่ที่หน้าจอก็ไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้วเราก็ นะครับมาแกะ แผ่นฟิล์ม หรือสติกเกอร์ที่มัน ติดอยู่ด้านหลังครับ สีขาวๆค่อยๆนะครับระวังมือ นะครับมือกับคัตเตอร์นะครับระวังของมีคมนะครับ ค่อยๆนะครับ ต้องอาศัยความแม่นนิดนึงนะครับสายตานะฮะ โอเคนะครับเมื่อเราลอกออกมาแล้วนะครับ นะครับเราลอกออกมาแล้วลอกออกมาเลยครับนี่เลยครับ เนี่ยลอกออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ลอกออกมาเลยนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ นะสิ่งที่มันนะเป็นวงๆอยู่เนี่ยก็คือแผ่นฟิล์มนะครับแผ่นฟิล์มที่มันหมดอายุนะครับจริงๆแล้ว นะฮะมันก็จะมีรอยกาวเล็กน้อยนะครับนะที่ติดอยู่ นะฮะที่ติดอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ทำการขัดครับ ทำการขัดกาวมันมีกาวอยู่นะครับแล้วก็ขัดกาวออก นะครับ เนี่ยใช้แอลกอฮอล์นะครับ นิดนึงนะครับแล้วก็ลอกกาวเขาออกนะครับ ลอกกาวออก นะครับ เนี่ยครับมันจะมีคราบกาวอยู่นะครับก็ ก็ลอกออกให้หมดนะครับลอกให้หมด เนี่ยครับ มีคราบกาวอยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆขัดออก นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นคราบกาวเห็นไหมครับ เราใช้มือก็ได้ครับมือลอกคราบกาวออกเนาะ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับลอกออกเลยครับนี่ครับ ลอกออก ตรงนี้ถ้ามันเกะกะเราก็ เราก็ดึงมันออกก่อนก็ได้นะครับดึงมันออกก่อนก็ได้ ถ้าไม่เกะกะท่านก็ไม่เป็นไรนะครับ ลอกออกนี้นะครับลอกอย่างนี้ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะครับในครัวเรือนนะครับไม่ต้องไป นะซื้อให้เสียตังค์ นะฮะมากมายนะครับ นี่ครับใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับแอลกอฮอล์ก็พอแต้มเสร็จปุ๊บกาวนะที่ติดอยู่กับหน้าจอก็จะนะก็จะลอกออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงอ้าวแม่นจังเลยนะครับลงไปแล้ว นะทำความสะอาด นะทำความสะอาดนิดนึงนะครับ นะครับ นี่ทำความสะอาด ทำความสะอาดออกนะครับมีผ้าขาวก็เอามาเช็ด ก็ได้ นะถ้าไม่มีก็ปลายเสื้อเราเลยฮะ เรียบร้อยครับเงาเหมือนโรงงาน นะเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ทำความสะอาดโดยใช้เมื่อขัดออกแล้วอาจจะใช้แปรงนะครับ นี่เลยแปรงขัดออก แปรงทำความสะอาดออกนะครับนี่ ใส่กิ๊กนะครับ ทำความสะอาดออกนะครับ เรียบร้อยขั้นตอนนี้เสร็จแล้วให้เรานำเอาแผ่นที่เราลอกออกมาเมื่อสักครู่นี้มาทาบ แล้วก็ตัดนะครับมาทาบแล้วก็ตัด นะมาทาบ นะทาบให้เท่ากับ นะเท่ากับ ขนาดเดิม นะอาจจะตัดออกก่อนก็ได้นะฮะ เราก็ทาบหรือถ้ามีดินสอก็ดินสอมาขีด นะครับ แบบนี้ หรือตัดนะครับไม่จำเป็นจะต้อง เป๊ะเลยนะฮะ ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็เอามาแปะ ติดลงไปแทนตำแหน่งเดิมนะครับ ทำอย่างไรวิธีการติดก็ติดเหมือนสติกเกอร์ทั่วไปครับแล้วก็อาจจะพับมาแบบนี้นะพับมาแบบนี้เพื่อให้ จุดที่เราจะติดนะครับง่าย เมื่อติดลงไปแล้วแบบนี้นะฮะ ติดเสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆไล่เอามือไล่นะครับให้มันเรียบ นะเรียบให้มันเรียบนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆอ่าแบบนี้นะฮะ ก็รีดนะครับเอามือ ลูบๆให้มัน นะเนียนนะให้มันสนิท นะพอเราดูด้านหน้าปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไม่เห็นอะไรแล้วฮะ เมื่อกี้มันใสใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับแบบนี้ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำความสะอาดนะเรารีดเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาด เสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบครับ ทำความสะอาดนิดนึง เสร็จแล้วประกอบอย่างไรนะครับ ก็สังเกตดูนะครับมันจะมีล็อกของเขาอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยในแผ่นเนี่ยนะครับมันจะมีล็อกสายแพรหรือจุดเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีล็อกของเขาอยู่นะมันเป็นแพรเชื่อมต่อระหว่างหน้าจอกับ กับเมนบอร์ดเนาะ นะเรียกง่ายๆให้เข้าใจ ตรงนี้ก็จะมีตัวพินที่ติดต่อนะครับนะพินที่ติดต่อกับ หน้าจอ เราก็ใส่ให้ตรงล็อกครับท่านผู้ชม ใส่ให้ตรงล็อกแบบนี้นะฮะ มันจะมีล็อกของเขาอยู่ไม่ยากครับนะไม่ยากแค่มีทักษะ นิดหน่อยก็สามารถทำได้นะครับ นะอย่างพ่อบ้านนะครับ แม่บ้านก็ทำได้นะครับนะพ่อบ้านแม่บ้านทำได้ เสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเราก็มาขันน็อต นะฮะ จะปิดก่อนเนาะเดี๋ยวหก ขันน็อตครับ สามตัวล็อกเพื่อบีบให้ หน้าจอกับเมนบอร์ดติดกันครับ นี่ แบบนี้นะครับขันเข้าไป งานนิดเดียวครับ เราทำเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อรีโมทนะตัวละเป็นพันนะครับรีโมทถ้าเป็นของแท้นะฮะหลายตังค์นะครับรีโมท เสร็จแล้วเราลองทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ เราเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปหรือถ่านที่เราเรียกถ่านถ่านนี่แหละนะฮะใส่ให้ถูกขั้วนะ เสร็จแล้วเราก็ลอง on ดูนะครับนะกดโหมดดูนะครับ ท่านผู้ชมมาแล้วเห็นไหมฮะ แจ่มเหมือนโรงงานเลยครับอย่างก็โรงงานผลิตมาเลยครับ นี่ฮะ ครับเราลองเร่งพัดลมดู นะครับใช้งานได้นะ เสร็จแล้วเราประกอบ ตัวนี้ไม่ต้องเอาแบตออกแล้วก็บีบเข้าไปได้เลยครับ อ่าบีบออกนะครับ หรือเอาแบตเตอรี่ออกก่อนก็ได้นะครับ หรือไม่เอาออกถ้าเป็นไดกินเนี่ยเขาจะ เขาจะทำมาพอดีของเขานะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตครับท่านผู้ชม ขั้นตอนสุดท้ายขันน็อตประกอบ เราใช้งบประมาณในการทำครั้งนี้นะครับ อันนี้สิบบาท นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีอื่นๆก็นะฮะเราหาได้นะครับ ในครัวเรือนเรานะครับแอลกอฮอล์ทุกบ้านน่าจะมีนะครับ นะถ้าต้นบัตรน่าจะมีไขควงแล้วก็ อ่าน่าจะมีนะครับ ตามบ้าน ไขควงคัตเตอร์ อะไรต่างๆนะครับ แปรงเปิงเนาะเสร็จแล้วเรามาลองทดสอบกันครับท่านผู้ชมดูเลยครับโอ้โหว้าวมากครับ นี่เลย เดี๋ยวนะ ผมปรับให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมสุดยอดมากครับเห็นไหมครับใสกิ๊กเหมือนในโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับรีโมทใหม่แล้วมองไม่เห็นนะครับนะเราก็ใช้วิธีนี้ นะที่ นะทางเราได้แนะนำไปเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะแจ่มนะครับใสกิ๊กเลยนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ประกอบใช้งานได้เห็นไหมฮะเหมือนกับรีโมทใหม่เลยครับ นะทำแค่นี้เองนะครับ อุปกรณ์ง่าย ๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็รี repost ดูนะครับนะครับ แล้วก็สอบถามนะมาได้นะครับนะเป็นเครื่องคิดเลขเป็นอะไรก็ทำได้หมดทุกยี่ห้อทำได้หมดนะครับ ก็เนี่ยครับสาเหตุที่เป็นวงก็คือฟิล์มด้านหลังของเขาเนี่ย นะครับ มันเกิดนะการเสื่อมสภาพเราก็ใช้ นะครับ แผ่นอลูมิเนียมของเราเนี่ยนะฮะแปะแทน ก็ใช้งานได้นะครับเยี่ยมยอดเลยนะก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับนะคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระแบบนี้นะฮะจะนำนะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ อยู่เรื่อยๆนะฮะอยากได้วิธีการซ่อมนะครับบำรุง นะฮะอะไรก็สามารถนะแนะนำหรือคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกด ติดตามกด นะ Subscribe นะครับ ในช่องทางการติดตามก็จะมีตอนนี้เพิ่มมาทาง Facebook ทางเรียวนะครับทาง TikTok นะครับ โดยปกติแล้วเราจะลงที่ YouTube ในช่องครูวิชัยสาขาอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ